ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคนรักงัวรักควายนะครับ วันนี้มาตัด หญ้าแพงโกล่านะครับ รอบแรกนะครับ ตัดไปหลายแถวนะครับ มื้อนี้ตัดสามแถวนะครับ ได้ครึ่งรถกระบะ เพื่อที่เอาไปซับนะครับ แปลงปลูก แปลงที่เห็นอยู่นี่เห็น มีสามไร่นะครับ สามไร่แต่ปลูกประมาณสองไร่ หนึ่งไร่เกือบสองไร่กว่าสองไร่นะครับ มื้อนี้ก็จะเอาไปตัดละ ถือว่าการเจริญเติบโตของ หญ้าแพงโกล่าก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ เพราะว่า ใบใบหนาสีเขียว แตกกอดีนะครับลำต้นสีแดง ลำขนาดใหญ่มาตรฐาน ถือว่าเป็น ท่อนพันธุ์หรือหญ้าที่สมบูรณ์นะครับ แต่ว่า เราตัดในระยะที่ ยังบ่แก่ปานใดนะครับ เพื่อที่เอาไปซับนะครับซับแล้วก็มักไว้ให้งัวนะครับ ก็เลยมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับ ขอบคุณครับ